ด้า เดี๋ยวแม่พาน้องไปหาหมอนะลูกนะ นะ อ่ะ แม่เอาแมกนัมไปหาหมอก่อนลูกนะ พาแมกนัมไปหาหมอก่อนนะทุกคน เพราะว่าคอแมกนัมนะคะ ตอนแรกก็ยังเหมือนไม่นี่มาก จริงๆแม่จะไปแต่เมื่อวานแล้วนะคะเพื่อนๆนะต้องบอกก่อน พอดีเมื่อวานนี้ไปมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะ คุณหมอติดผ่าตัด เขาก็นัดอีกรอบหนึ่งแม่ก็มันมืดพอดีเลยค่ะ แม่ติดงานก็เลยไม่ได้ไปเลยนะคะ ทุกคนเนาะ ตอนนี้แมกนัมเหมือนหัว นี่ค่ะทุกคน <laughs> แมกนัมเตรียมตัวแล้วค่ะทุกคนเอาแต่แม่จะให้พี่เขาขับรถให้ค่ะ แล้วก็แม่จะอุ้มแมกนัมนะคะ ทุกคนอุ้มเอาขึ้นรถนางจะได้ไม่ต้องเครียด พี่ด้าไปด้วยไหมลูกด้าด้า ด้าครับ ไม่ไปแมกนัมเนี่ยค่ะ ทุกคนแมกนัมมานี่ลูก แมกนัมขอบคุณทุกคนนะที่ เป็นห่วงแมกนัมนะคะ น่าสงสารนางทุกคนแมกนัมมันอืดนะคะ ทุกคนคือแมกนัมเนี่ยนางคือแบบว่าแมกนัมดูให้ FC ดูหน่อยลูกให้แม่แม่เนี่ยค่ะ ทุกคน แมกนัมเขาเป็นโรคผิวหนังเดี๋ยวแม่คุยกับน้องแป๊บนึงคุยกับน้องแป๊บนึงลูกเนี่ย ทุกคนเห็นไหมคะหนองค่ะ เป็นหนองแล้วเปล่งเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะแมกนัมอยู่ไม่สุขเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงเช็ดหน้ากล้องก่อนโอ้ย นี่ค่ะ ถ่ายคลิปก็ถ่าย หันมาหันมาลูกหันมาหันมาจะคันเหรอลูกคันเหรอนี่ค่ะ ค่ะทุกคนโอ้ยนี่ค่ะทุกคนเห็นไหม แมกนัมอยู่เฉยๆดิลูก เนี่ยเห็นไหมคะทุกคนมันเป็นหนองเยิ้มอย่างนี้เลยค่ะเมื่อวานเบื้องต้นแม่ก็ล้างเอาน้ำเกลือล้างนะคะ ทุกคนนะนางน่าจะคันนะทุกคนเอาน้ำเกลือล้างเบื้องต้นนะคะ ก็คือ แม่เอาน้ำเกลือล้างเบื้องต้นให้แล้ว แล้วก็เอายาทาแล้วก็ให้กินยาฆ่าเชื้อไปนะคะ ทุกคนเนาะ เอาพี่ด้าไปด้วยปะเดี๋ยวชวนพี่ด้า โอ้พี่ด้าไม่ไปงั้นพี่ด้าอยู่บ้านเลี้ยงน้องๆที่อยู่นะลูกนะ นะครับ เอ้ยพี่ด้าไม่ไปพี่ด้าไปเป็นเพื่อนน้องหน่อยได้ไหมลูกเนาะ ฮ่าทุกคนเห็นไหมคะ ทุกคนเอ้ยแม่จะบอกว่า แบบ ช่วงนี้คือวุ่นวายมากเลยค่ะ ก็คือกับเด็กๆนี่นะคะแบบผัดกันได้แผลเลยค่ะ คนนู้นหายคนนี้เป็นคนนู้นหายคนนี้เป็น แต่แม่ก็จะไปเอายาให้พี่ด้าด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยว่าจะพาเด็กๆไปให้ทำวัคซีนนะคะเพื่อนๆยังไม่ได้ไปเลยนะคะ แต่เดี๋ยวจะลองไปปรึกษาคุณหมอเขาดูว่าจะให้คุณหมอค่ะ นัดคุณหมอให้มาทำที่บ้าน คุณหมอเขาจะพอมีเวลาไหม เดี๋ยว เพราะว่าถ้าหอบกันไปหมดเลย6 คนหมาด้วย โอ้นึกออกไหมคะ เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ แบบ ยังนึกภาพไม่ออกเลย <laughs> แบบมันเยอะเกินเนาะ ได้จริงๆได้เวลาทำวัคซีนเด็กๆแล้วล่ะค่ะทุกคนก็ เนี่ยเลยมาแล้วค่ะ จังหวะอะไรหลายอย่างมันชนกันไปหมดเลยค่ะทุกคน ไหนจะวุ่นวายเรื่องตัวเองด้วยนะคะทุกคน เพราะแม่แพนด้าก็ไม่ค่อยสบายนะคะทุกคน แต่ว่าที่เห็นคุยแจ้ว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 อะไรอย่างเงี้ยหัวเราะยิ้มได้อะ ก็ยังเข้าไปโรงพยาบาลยังไปหาหมอไปอะไรอยู่นะคะทุกคนเนาะต้องบอกก่อน แต่ก็คือว่าใจเรา ไม่ได้มาหมกมุ่นไม่ได้มาคิดเรื่องอะไร ให้มันเครียดให้อะไรมากนะคะทุกคนเนาะแต่บางครั้งก็มีแอบบ้างอะน้อยๆบางทีก็ คิดบ้าง แต่พอมองหน้าลูกๆแล้วก็ เอ้ย มันเป็นยังไงทุกคนเนี่ยมันก็อะไรมันก็หายเหนื่อยจากการทำงานจากการที่อะไรหายหมดเลยค่ะทุกคนหายหมดเลยเพราะว่าอยากอยู่กับลูกนานๆเนาะเนาะ แล้วพี่ด้าอยากอยู่กับแม่นานๆไหมลูกฮะฮะ อยากอยู่กับแม่นานๆไหมครับ อยากปะ อยากไหมครับ ดูดิคะเห็นไหมเนี่ยทุกคนคุยเรื่องเศร้านางก็เศร้าด้วยนะคะแพนด้าเนี่ยไม่ได้เลยนะคะทุกคนแม่อยากคุยเรื่องเศร้า ก็คือต้องพยายามอ่ะคุยกับนางให้เพราะแพนด้านางจะจำค่ะทุกคนจำคำพูดของเราจำแบบที่แม่คุยเรื่องเศร้าคุยเรื่องดราม่าไม่ได้เลยค่ะทุกคนแพนด้านางก็จะเหวอค่ะทุกคนเหมือนแบบแม่เครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไปแม็กน้ำไปลูกปลา อ่ะนี่พี่ม้า มากับก๋วยจั๊บนะคะทุกคนทุกคนดูนู่นดูความสบายของคุณชายก๋วยจั๊บเขาสิคะ เขาจองเบาะนี่เลยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือยกให้เขาเลยนะคะทุกคนพี่ด้าไม่นอนเลยนะคะทุกคนจะบอกว่าจริงๆอ่ะพี่ด้าเขาก็ไม่ค่อยนอนอยู่แล้วเบาะนี้นะคะนอกจากน้องนอนตรงนี้เต็มใช่ไหมคะก็จะย้ายนอนแต่ตอนนี้ก๋วยจั๊บมันจองแล้วเว้ย ก๋วยจั๊บมันจองแล้วเนี่ยจะงับแม่มันทุกคนจะงับแม่มันแม่อ้ายแม่ไม่ให้หนมนะแม่ไม่ให้หนมนะเนี่ยนี่ปีก้าขาแข็งแล้วเหรอเออปีก้าแม่พาแม็กไปหาหมอนะลูกนะนะ แม็กน้ำเดินพลาดแล้วค่ะ น้องก็ซานต้าก็คอเจ็บน้องที่กับซานต้าอยู่ข้างบนนะคะทุกคนแม็กน้ำอย่าเดินบ่อยลูก พี่ด้าแม่ไปแล้วนะลูกนะนะ ด้า ไปแล้วนะ ด้า ด้าดูแม่ดิไปแล้วนะนะ เออ เดี๋ยวแม่มา รู้เรื่องนะรู้เรื่องนะ พี่ด้านอนเลยไม่ต้องรอแม่นอนไปเลยนะลูกนะนะ ไม่รอ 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 ห้ามรอ ห้ามรอ นอนเลย ไม่รู้จะนานหรือเปล่า แต่ไปจองคิวไว้แล้ว แม่ไปจองคิวไว้แล้ว เพราะว่าคลินิกนี้คนจะเยอะอะค่ะทุกคน หมอ คลินิกเปิด 10 โมงครึ่งนะคะ แม่ก็จะไปจองคิวไว้ก่อน แต่ก็ไกลบ้านพอสมควรนะคะทุกคน ก็ประมาณ 5 กิโลประมาณนี้นะคะ ประมาณ 5 กิโล ไกลไหมคะทุกคน 4 โล 5 โลอะ ประมาณนี้ค่ะ ขับรถก็ 10 นาทีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าคุณหมอเขาแบบน่ารักอะค่ะ คุณหมอ แล้วก็บริการดี แม่รักษาแพนด้าตั้งแต่แพนด้าป่วยค่ะทุกคน ตั้งแต่แพนด้าเล็กๆอยู่ค่ะ นาด้าเนาะ เนาะ คุณหมอก็ช่วยชีวิตแพนด้าไว้เนาะ เนาะ ช่วยชีวิตแพนด้าไว้กับน้องๆไว้ ขึ้นหิ้งแล้วไม่ต้องรอแม่นะลูกนะ นะ นะ เดี๋ยวแม่มา แม่เอาน้องไปหาหมอก่อน มีแต่เรื่องทุกคนเอ้ย แต่แม่ก็ต้องบอกนางนะคะ ทุกคน ไปไหนมาไหนอะ เดี๋ยวนางจะหา เดี๋ยวนางจะคิดว่าแม่ไปไหน แพนด้ารู้นะคะ ทุกคน ถึงเราพูดแบบเนี้ย นางรู้ นางรู้ค่ะว่าแม่ไปไหน แพนด้าจะได้ไม่ต้องถามหา เพราะนางยังไม่หลับไงคะทุกคน บางทีแม่ออกไปไหนมาไหน บางทีแม่บางครั้งแม่ต้องรอให้แพนด้าเขาหลับก่อน ให้น้องๆอ่ะหลับก่อน แม่ถึงจะไป เนี่ยเขาไม่หลับเนี่ยทุกคน แล้วยิ่งรู้ว่าเราจะไปไหนมาไหนเนี่ย เขาก็จะแบบนี้แหละค่ะทุกคน เห็นแม่พอเตรียมตัว เตรียมตะกร้าน้องแต่งตัวออกอะ พี่ด้ารู้เลยค่ะทุกคนว่าแม่ต้องไปไหน เดี๋ยวมานะลูกนะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วนะ นะ นะ เอ้ย เอ้ย ปะ ปะจ้า ปะ เอ้ย แม่ ปะ ปะลูก ปะ ไปแล้ว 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 ไปแล้วนะ นะ นะ ไปแล้ว หันหน้ามาดูหน่อย เดี๋ยวไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามแพนด้ากับน้องๆเนาะ ขอบคุณทุกคนนะที่ห่วงใยแมกนัมแล้วก็เด็กๆในบ้านนะคะ ทุกคน ช่วงนี้อาจจะคุยเรื่องเด็กๆ แมกนัมบ้าง ก๋วยจั๊บบ้าง หรือเด็กๆ ค่อนข้างแบบวุ่นวายนะคะ เพื่อนๆต้องบอกก่อนอย่าเพิ่งรำคาญกันนะ ฝากให้กำลังใจก๋วยจั๊บด้วยนะคะ เอ้ย แมกนัมเห็นไหมคะทุกคน แม่ก็เรียกชื่อผิดนะคะ ทุกคน แมกนัมกับก๋วยจั๊บในบางทีค่ะ ไปแล้วค่ะ อ่ะ ไอตัวแสบมาแล้วค่ะทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว สวัสดีครับ ครับ ไปแล้วครับ